อันนี้อะไรนะซ้อมอังซ้อมอัง
ซ้อมอัง
ทุกคนมาลุ้นกันนะว่าซ้อมอังคืออะไรอู้
ชิ้นใหญ่มาก
อุ้ยใหญ่มากทุกคนอันนี้ประมาณยี่สิบบาทยี่สิบกว่าบาทหน่อยๆ
ใช่
មកមួយ ថ្ងៃហ្នឹង
อือหือ
อืมอร่อยมาก
อุ้ย
ช่างงั้นนะ
<laughs> อุ้ยนี่ไงขนมอะไรเนี่ย
จุ่มเรียบเสื้อ ปนมัน
ពីរពាន់
ปีปวนอ๋อสองพันยี่สิบบาทแล้วอันนั้นน่ะ
ปีปวน อันนี้
អានេះពីរពាន់ប្រាំរយ
ปีปวนปั๊มร้อยมวยเบียร์ไปปวนปั๊มสองพันห้า
ปีปวนปามร้อย สองพันห้า
สองพันห้าก็ประมาณยี่สิบห้าบาทกัมพูเชีย
อัน
សមអាំងចេកអាំង
เจ็ดอัง
ចេក
เจ็ดอังอ๋อ
เซตอัง
អន្សមអាំង
ซ้อมอัง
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 เออ
อ๋อ
ชะงันนะ
ไทยแลนด์ไทยแลนด์กล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้ง
ไข่กล้วยปิ้ง
<laughs> เออเฮ้ยดาวเราอยากกินอันนั้น
อันนี้มุย
มุย อ่ะมุยอันนี้นะครับเป็นกล้วยปิ้งนะครับอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับ
เอาอันนี้มุย มุยมุย
ราคาประมาณเท่าไหร่นะสองพัน
สองพันห้ากับสองพัน
อ่าอันนี้สองพันห้าอันนี้สองพัน สองพันก็ประมาณสิบ สิบกว่าบาทอันนี้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าบาท
អរគុណតន
ออกุลจรัน
อาขึ้น
អាប់លុយសិន
เดี๋ยวมาลองชิมดูเดี๋ยวรับเงินทอนกลับมาหนึ่ง
នេះអាប់ហាសិបប្រាំអរគុណច្រើន
ออกุลจร
อากุนจรั
ั
น
น
ចា
เดี๋ยวเอานี้ก่อนก็ได้อันนี้อะไรนะซ้อมอังซ้อมอัง
ซ้อมอัง
ทุกคนมาลุ้นกันนะว่าซ้อมอังคืออะไร
អាហ្នឹងមានស្នូ ចេកនៅក្នុង ហ្នឹង
ซ้อมอัง
อ่า
อ๋อ อุ้ยร้อนซื้อให้หน่อย
ร้อนร้อนร้อน
ហ្នឹងទៅពីកណ្ដើបកណ្ដើមកយើង
กระเดา
อุ้ย
<laughs> กระเดา
กระดาว
ដៅដៅ
โอ
ชิ้นให้ญ่มาก
อุ้ยใหญ่มากทุกคนอันนี้ประมาณยี่สิบบาทยี่สิบกว่าบาทหน่อยๆห่อนห่อนห่อนระวังด้วย
ใช่
จุ่มเรียบซัว
จุ่มเรียบซัว
ตลาดលើ
อ๋อตลาดเลยภาษาเลยภาษาเลย
ตลาด
បហាល្អ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อระวังกระเป๋า
อ๋อปิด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 โอเคออกุลออกุล
ออกุล
ออกุล คุณป้าบอกระวังกระเป๋า
ខ្ញុំនិយាយថាប៉ា ឡើង
อ่า
ដាក់ស្រួយតែគេ
อ๋อโอเคอ่าระวังระวังระวัง
อากุล
ออกุล นี่ครับ
មក មួយថ្ងៃហ្នឹង
อือหือ เฮ้ยมีไส้เหรอ
อืมไส้กล้วย
โอ้นี่
เชียงงามอุ้ยร้อนๆเลย
โอ้ดู
อืมอร่อยมาก
อุ้ย
เชียงงันนะ
ឆ្ងាញ់ចា
อู้ เชียงงันเชียงงัน
សំកម្ពុជាឆ្ងាញ់ ឆ្ងាញ់
อ่า
នៅប្រទេសថៃអត់មាន
ข้าวเหนียวปิ้ง
ไทยแลนด์ข้าวเหนียวปิ้ง
รสชาติมันจะมีความหวานมันค่ะทุกคนอร่อยมาก
ซอมอัง ประมาณยี่สิบเอ็ดบาท
แล้วเขาไปปิ้งกรอบ
เออ
ข้างนอกอะหอมข้างในมีความนุ่มของข้าวเหนียวแล้วก็กล้วย
ร้อนๆเลยกระเดา
ไปเอา
<laughs> ใช่ไหมอร่อย
อร่อย
ขอลองชิมหน่อย อืม ไม่ได้อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม ชอบเลย
อากุ้ง อร่อยมาก
จังงั้น
ถึงงั้นนะ
ចា
ไทยอร่อย
อร่อย
yes
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เราลองกินกล้วยไหม
เออถึงงั้นนะอร่อยมาก
เดี๋ยวเราจะมาลองกิน
อันนี้เจดอัง
เจ็ดอัง
เจดอัง
สังเกตนะกล้วยที่นี่เขาจะปิ้งแบบไม่ใส่ไม่ใส่เครื่อง
ไม่ใส่กะทิไม่ใส่อะไรเลยปิ้งแบบ
อืม
original เลยค่ะมีทั้งหมดสี่ลูกนะคะนี่
อันนี้ประมาณสิบกว่าบาท
ពីរពាន់
ปริเปิ้ล
ปีป่วม
อืมสองพันเรียวนะครับ
มาดูรสชาติจะเป็นยังไง
ยังไง
อืม อร่อยนะ
เฮ้ย
ถึงไม่ใส่กะทิแต่ว่ามันมีความหวานของ
หวานของกล้วย
ความหวานของกล้วย
อืม
กินแบบนี้มันดู healthy มากเลยค่ะทุกคน
ผมชอบนี้มากอร่อย
อันนี้มันจะมีความออกหอมหอม
อืม
หอมเวลาเอาไปปิ้งค่ะทุกคน
ออกุล
អរគុណច្រើន
ออกุลจาร
เอาคุณจะด้านอร่อยมาก
ซบสบาย
สดสบาย
សុខសប្បាយដូចគ្នា។
<laughs>